ไว้แกง มื้อนี้
ขึ้นปิกนิกก็มีป่ะ
หน่อไม้หยังน้อนี่
สี่ห้าร้อย นี่หยัง
ยานาง
เอามาบวกมาให้เอา
ยานาง บวบ ใส่แกงหน่อไม้ ผักกะแยง ผักกะแยงหอมๆ อืมใส่แกงหน่อไม้หอมๆ ผักกะแยง
เอาแล้ว
อันนี้ผักเม็กอันนี้ ผักเม็ก
เยอะ
บวบ บวบ ล้างผักขะแยง ตำ ตำข้าวเบือ อืมเรียบร้อย อันนี้ก็ปลาซิวเนาะพี่น้องเนาะนี่ ปลาซิว แซ่บ จืดแล้ว
หัวข้าวกระตุกก็ต้องจืดนะซิ
โอเค ใส่บาด ยานาง ใส่ยานางครับพี่น้อง
ตัวไหนเนาะ
ตองปลาแดกปลาร้า สูตรอีสานบ้านเฮา
ปลา
ตองปลาแดกปลาร้า
ปูปลาเอา ว่าสิไว้ใส่บะทะ
เอา
เนี่ยถอย
เอา ใส่ ยานางครับ ตองปลาแดก อ่า บวบบวบลง บวบลง คน ได้ครับหน้าตา โอเคเป็นแซ่บอยู่เนาะ หน่อไม้ไร่เด้อครับพี่น้อง หน่อไม้ไร่ แล้วขวด โอ้ยรสชาติของแท้เลยครับนี่
นัวนัว
นัวๆเลย สูตรยายเจี๊ยบเด่น ใส่ ผักสะแยง ใส่ผักขะแยง
หยุดตัวแล้วก็
นี่มันมีหม่องหยุด โอ้หอมขนาดครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเสิร์ฟเสิร์ฟบานนี่ตักพี่น้องเอ้ยบานนี่ เร่งด่วนเร่งด่วน
ไม่รู้เรื่องดู
มื้อนี้ พระมาสันข้าวเพล ท่านพระหลวงพ่อ มาสันข้าวเพลเด้อมื้อนี้ แตงครับมื้อนี้ หวานแตง อันนี้น้ำมัน อืม นี่บ่หวานปานใดเนาะ แซ่บเลย โอ้หอมหอมขนาดเลย นี่แกงหน่อไม้ มก
มา
มก แล้วก็ของหวาน
เจ้าแต่อ่อนเบาข่อยสิเอาอันหนัก
ผักครับเดี๋ยวยกไป
มา
ออกไปเลยบาด มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว
น่าจะเห็นว่ามีความเท่าเทียมหรือความเหลื่อม
เนาะครับ
พิสูจน์ว่าคุณแพทองธาร
เนาะ
มีความสามารถ และมีความเหมาะสม
กินข้าว
ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีตามที่ประชาชนต้องการหรือไม่ คงจะต้องพิสูจน์การผ่านการทำงานจริงๆ
เศรษฐาเป็นคนแนวไหนบ่เคยเห็นหน้าเทื่อ
แกงหน่อไม้พี่น้อง ของหวาน เสียงพัดลมจักหน่อย
คุณชัยวัฒน์ระบุว่าหวังว่าคุณแพทองธาร จะได้ทำหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีด้วยความสามารถของตัวเองเพราะประชาชนคาดหวัง ไม่ใช่ในฐานะลูกสาวของคุณทักษิณ
เรื่องทักษิณเป็นคือเก่าหั่นแหละ
คุณผู้ชมครับ